อาหารปลาจากเพื่อน
บัวรอดแล้วลอยมาแล้ว
โอ้ ปลูกบัวบัวก็ลอยขึ้นมาแล้ว อุ้ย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  ดูดิดูดิ ดูดิ เห็นไหมคะเพื่อนๆบัวแดงยายปลูกก็ขึ้นมาอยู่เด้นั่นน่ะ น้ำยังไม่ล้นตลิ่งนะคะ ปลายังอยู่ครบอยู่ แต่ฝั่งโน้นยายก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เหมือนเดิมจ้ะ ฝั่งโน้น อ่ะปลาดุกชอบปีนขึ้นไปทางโน้น เขาเอิ้นอีหยังปลาบืนติ ภาษาบ้านเฮาเนาะนี่ ขึ้นมากินเยอะแยะยังเหลือมันเป็นปลาเกล็ดค่ะไม่ใช่ปลาดุก ไม่ใช่ปลาช่อน เขาถึงน้ำจะล้นเขาก็ยายคิดว่าเขาก็ไม่น่าหนี นะจ๊ะ แต่น้ำเป็นสี
ปลามันเป็นไงวะ
คล้ายๆว่าเหมือนน้ำลงมาจากภูของยายนี่น้ำมาจากสวนตัวเองนะคะ ไหลจากสวนตัวเองนี่แหละมาลงบ่อหน้าบ้านนี่จ้ะ
ปลามันเป็นไหนวะปลาแดงๆ
ปลาคาร์ฟไปไหนเนาะ ปลาขึ้นมาแม่ปลาคาร์ฟอ่ะปลาคาร์ฟยายมาปล่อยอยู่ 2-3 ตัว ปลาคาร์ฟสวยงามขึ้นมาไหมลูก กินอาหารเร็ว เร็ว
ไหนนะขึ้นอยู่
ไหนไหนขึ้นมาไหน
เมื่อกี้ขึ้นมาอยู่ เมื่อกี้ขึ้นอยู่
ปลาคาร์ฟยายมาปล่อย3 ตัว เรายายนึกว่าเขาจะอยู่กับกลุ่มโอ้นู้นเห็นขึ้นมาแล้ว1
ไปขึ้นนู่น
ตัว นึกว่าจะเลี้ยง กับปลาอื่นไหนไหนไหนนี่เหรอ
นี่
นั่นนั่นนั่นมองจะมองเห็นออกแดงๆโอ้โตเร็วเพื่อนจ๋าดูดูนี่นี่นี่
นี่สองตัว นี่
เขาจะยังไม่ค่อย ชินกับยายสักเท่าไหร่
นั่น นั่นนั่นตัวใหญ่อยู่เนี่ยตัวใหญ่อยู่แถวนี้
ปลาคาร์ฟก็เลี้ยงได้นะคะคาร์ฟสวยงามเลี้ยงในบ่อใหญ่ๆนี้ก็ได้ จ้ะ ปกติยาย เลี้ยงบ่อหน้าบ้านเล็กๆออกซิเจนไม่พอก็เลยย้ายเข้ามาบ่อใหญ่จ้ะเพื่อนๆเขาก็อยู่กับกลุ่มพวก ปลา ธรรมชาติของเขานี่ได้อยู่ค่ะ
นี่นะปลาคาร์ฟยังสุด
ไหนขึ้นไหมลูกโอ้ครับโอ้ครับสวยครับสวยนั่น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 เห็นไหมเพื่อน ครับสวย ยังอยู่ด้วยกันนะคะไม่ได้หายไปไหนถึงน้ำจะเกือบจะล้นตลิ่งนะคะ ยังเหลืออีกเยอะจ้า เลี้ยงปลาบ่อดินธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ